สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายธรเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายธรสิมาให้ความคิดส่วนตัวของยายธรเด้อค่ะเด้อ เกี่ยวกับการซื้อเครื่องร่อนข้าวเปลือก เพราะว่ายายธรก็ขายพันธุ์ข้าวเปลือกอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะที่นี่ยายธรเป็นชาวนาที่แบบทำเองขายเอง บ่ได้เป็นโรงงานหรือว่าเป็นเครื่องขนาดใหญ่จั่งซี้นะคะ เป็นแบบครอบครัวที่เฮ็ดเอง แล้วพอที่นี่สิ่งหนึ่งก็ต้องคือ ซื้อเครื่องร่อนข้าวมาบัดที่นี่ คือยายธร ความของยายธรก็คือ เอาแบบราคาหลักหมื่นกว่าที่มันโอเค ความสะอาดอยู่ที่ 80% จั่งซี้นะ แต่ว่ายายธรก็เลยสิมารีวิว คือตอนนี้ยายธรใช้มาสองเครื่องแล้วค่ะพี่น้อง ใช้มาสองเครื่องแล้ว คันผู้ใดคิดสิตัดสินใจซื้อก็ฟังคลิปยายธรไปพิจารณาในการที่ตัดสินใจซื้อเด้อค่ะเด้อว่าแม่นความยายธรบ่ หรือสิเอาแบบใดก็แล้วแต่ความตัดสินใจ ตอนนี้ยายธรมาเว้าในฐานะผู้บริโภคเด้อค่ะเด้อ เสียเงินไปก็ต้องให้มันคุ้มค่าแม่นบ่ ความคิดคืออย่างน้อยก็ 80% แม่นบ่ล่ะ ก็ให้ดีกว่าเอาพัดลมเป่าซะ แม่นบ่ หลังจากนั้นก็คือตอนนี้ยายธรเป็นคนอีสาน ส่วนมากสิเฮ็ดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลักษณะเม็ดข้าวมันสิใหญ่กว่าเม็ดข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง มันจะใหญ่กว่า อย่าลืมว่าพี่น้องอยู่พื้นภาคใดต้องอ่านเม็ดข้าวเจ้าของแล้วมาก่อนสิซื้อเครื่องน่ะ ตอนนี้ยายธรลืมเลย บ่ได้คิดถึงข้อนี้ค่ะพี่น้องว่า ส่วนมากที่ยายธรเอามาร่อนก็คือเป็นข้าวเหนียว แล้วข้าวเหนียวน่ะ มันสิเม็ดใหญ่กว่าข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง บาดนี้ตะแกรงที่ยายธรไปซื้อก็เริ่มคิดว่าซื้อมาเครื่องนี้มาจากอีสานตอนใต้ ส่วนมากอีสานตอนใต้เขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวเจ้าแม่นบ่ล่ะ เขาเจ้าไว้ได้เฮ็ดข้าวเหนียว บัดที่นี่ซื้อมาก็คือ ส่วนมากมันบ่ลงล่างค่ะพี่น้อง มันจะไปอ้นอยู่ตะแกรง เพราะว่าเม็ดข้าวเหนียวมันอ้วนกว่าข้าวเจ้า มันบ่ไหลลุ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 ลงตามสเต็ปที่เฮาคิดไว้อะนะ บาดที่นี่ก็เลย เครื่อง ลางเครื่องถือเครื่องดี เครื่องดี พัดลมดี โอเคดี แต่ว่าตะแกรงไม่ผ่านค่ะพี่น้อง ตะแกรงบ่ดี อีกเครื่องหนึ่งก็คือ ตะแกรงดี ตะแกรงผ่าน แต่ว่าพัดลมบ่ดี โอ้ย ยายธรก็ได้เนาะ จัก ก็คือแบบว่ามันบ่ได้ดังใจปานใดนะคะพี่น้อง คันพี่น้องจะซื้อ หรือว่าจะอิหยังให้พี่น้องสังเกตดีๆ ว่าข้าวพี่น้องนะมันเม็ดพันธุ์ใดที่จะเอา คือยายธรเนาะ เอาความคิดตัวเองจะได้ความสะอาดเท่าไหร่ เงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ ถึงจะตัดสินใจซื้อได้ เดี๋ยวยายธรสิเอาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเพิ่นผลิตบ่ดีเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าผู้ซื้อก็อยากได้ของดี คือคิดอย่างหนึ่งพอเอามามันจะได้แบบหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยว นั่นก็คือยายธรซื้อมาสองเครื่องค่ะพี่น้องนั่น ให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เครื่องสีเขียวนั่นก็สิเป็นว่าพัดลมไม่ถูกใจยายธร แต่ว่าตะกงตะแกรงโอเคอยู่ แรงดี ชิกลงนี่ชึกชึกชึก แต่ว่าเม็ดข้าวลีบบ่ออกค่ะพี่น้อง สำหรับตัวนี้ตัวสีดำนี่พี่น้อง พัดลมอะไรดี แต่ว่าตะแกรงถี่ไปหน่อยนึง เหมาะกับข้าวเจ้า <laughs> มันบ่ไข่โล่งกับพี่น้องข้าวเหนียวแม่นบ่ไปอ้นอยู่ในตะแกรงเบิดเลยต้องทั้งทำทั้งตีทั้งเคาะ เพื่อที่จะให้เม็ดข้าวที่มันค้างๆอยู่นะพี่น้อง เหี่ยลงไปเนาะค่ะ ให้มันลงตะแกรงหั่นแหม ทั้งเครื่องทั้งเคาะ แต่ว่าพัดลมอีหยังเขาโอเคอยู่ ก็เลยว่าโอ้คันสิโทษเพิ่นมันก็บ่ถืก <laughs> แม่นบ่ก็เลยว่าเอา ก็คือเข้าใจลางคนก็ว่า มันก็ธรรมดาละราคาเท่านี้ เอาราคาก็หมื่นกว่าอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ไม่ใช่ราคาหลักพัน ราคาคือหลักหมื่นกว่าอยู่เด้ แต่ว่าก็อยากได้ในราคาความคิดก็คือความสะอาดอยู่ที่ 80% ยายธรซื้อมา มันบ่โอเคปานใดพี่น้อง บางทีก็เลยเอามาฝัดซอย มาฝัดมาเป่าซอยทั้งนอกอีกเด้ สำหรับผู้ใดที่คิดจะซื้อ คิดดีๆเด้อพี่น้อง คิดดีๆเลยล่ะ เอา จุเจ้าสิเสียเงินหลายแบบเครื่องบักหลายๆหมื่นไปเลย หรือว่าสิเอาคือแบบยายธรหมื่นกว่าๆจังซี่ แต่ว่าคันเงินหมื่นมันก็เป็นเงินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาคิดไว้อย่างน้อยก็ 80% มันก็โอเคแล้วเด้สำหรับเรา แต่มันบ่ได้ 80% เด้พี่น้อง เอามาใส่จริงแล้วมันไม่ได้สะอาด 80% เลยเด้ ก็ต้องเอามาฝัดมากระด้งอีก ตอนนี้ก็คือเห็นไหมเนี่ย มันก็บ่แล้วจังซี่นะคะพี่น้อง ก็อยากให้มันแล้ว ถ้าคิดว่าอาจสิว่าถ้าเครื่องดีๆเลยจังซี่ มันก็อาจสิดีกว่านี้นะ แต่ว่ายายธรเนาะ ครอบครัวคันสิซื้อแบบว่าหลายๆหมื่นจังซั่น ไม่ได้ทำ บางทีถ้าปีหน้ามันตันมันตลาด เฮาก็มองไปทางไกลนะ บ่แม่นว่าเฮาสิขายไปเบิดวีเบิดศาสตร์ เพราะว่าเฮ็ดพันธุ์ข้าวจังซี่ มันก็ปีหนึ่งเขาก็เฮ็ดอันหนึ่ง ปีหนึ่งเขาก็เฮ็ด เฮาหลบนำบ่ทัน เฮาเฮ็ดนำบ่ทันดอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ไปพิจารณาว่าก่อนสิซื้อตัดสินใจซื้อคิดหลายๆเนี่ยค่ะพี่น้อง ยายธรก็คิดหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันก็ได้แบบนี้แม่ ก็เลยเอามารีวิวมาเว้าความรู้สึกของผู้บริโภคในการซื้อเครื่อง จะทำความสะอาดข้าวลีบ ทำความสะอาดข้าวเปลือก เพราะว่าขายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่ง ฝากติดตามยายธรไว้ในเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ว่าจะเป็นความรู้ให้พี่น้องจักหน่อยดีกว่า ไม่ต้องหาข้อมูลดีๆอะพี่น้อง หาข้อมูลทางที่ดี ส่วนมากยายธรสิสั่งทางเพจ แล้วก็เอามาเลย เห็นเพิ่นรีวิวอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย ไม่ได้ไปดูด้วยตัวเครื่อง ไม่ได้เอาข้าวไปลอง มันไกล ก็เลยมั่นใจเพิ่นแหละ หลังจากนั้นก็คือคันพี่น้องที่จะซื้อเสียเงินหมื่นจังซี่ พี่น้องไปดูดี ไปเองกับตัว ไปดูว่าเครื่องนี้ความสะอาดเท่าใด ข้าวเฮาเป็นจั่งใดดีกว่าค่ะพี่น้อง จะถูกใจกว่าถ้าเพิ่นมาสั่งทางเพจธรรมดาล่ะค่ะเนาะ คิดอย่างหนึ่งมันบ่ได้จั่งหนึ่งจังซี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะพี่น้อง กดติดตามยายธรให้นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า ลายยายธรเว้าแบบนี้ ข้อมูลแบบนี้เอาไปพิจารณาในการตัดสินใจซื้อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ